ทุนนะครับ เป็นเงินต่อยอดของท่านไว้ ก็ขอเชิญครับแลกเหรียญใส่บาตรกับองค์พระสิบแปดพระอรหันต์ได้ ภายในเทววิหารกันครับ ขอเชิญท่านสาธุชนเข้ามากราบสักการะขอพรกับองค์เทวาจารย์องค์พระอรหันต์จี้กง องค์หลวงปู่ไก่ฮงกงโปซือ องค์หอยฮงฮงเชียโจ้ ด้านในเทววิหารกันได้นะครับ และก็ขอเชิญท่านนะครับร่วมนะครับบริจาคโลงศพค่าห่อศพ เพื่อมอบไว้ให้กับศพที่ไร้ญาติและศพที่ยากไร้ขาดแคลนนะครับทุนทรัพย์ ก็ขอเชิญนะครับร่วมนะครับบริจาคได้ภายในเทววิหารกันได้ครับ และขอเชิญท่านครับร่วมแลกเหรียญใส่บาตรกับองค์พระ สิบแปดพระอรหันต์ครับถุงละยี่สิบบาท ในถุงนั้นมีให้ท่านนะครับยี่สิบเหรียญ ใส่บาตรละเหรียญนะครับสิบแปดองค์สิบแปดเหรียญครับใส่บาตรเสร็จแล้วเหลือเงินสองเหรียญนะครับพร้อมถุงไม่ต้องคืน เหลือเงินสองเหรียญครับใส่ถุงไว้ แล้วนำไปไว้ในกระเป๋าสตางค์ของท่านครับหรือจะเป็นกระเป๋าสะพายไว้ก็ได้